สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องภีมสวนบักกุลาและก็เพื่อนๆชาว ยูทูบเบอร์ทั้งหลายครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับภีมสวนบักกุลานะครับ หลังจากไม่ได้ไลฟ์สดมาก็หลายวันแล้ว น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สด วันนี้มาอยู่ที่บ้านที่สวนบักกุลาต่างจังหวัด เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อวานตอนเย็นๆ สี่โมงห้าโมงเย็น หลังจากหยุดวันพฤหัสศุกร์นะครับ ก็เดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่อำเภอนางรองวัดภูม่านฟ้า วันนี้เราก็จะไม่พูดถึงเรื่องเกษตรเรื่องสวนบักกุลาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวัดภูม่านฟ้า ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งหลวงหลวงพ่อแดงหรือว่าหลวงพ่อพระอธิการสมศักดิ์ฉายาท่านอะไรผมจำไม่ได้นะครับ ท่านเป็นผู้สร้าง ท่านเป็นผู้สร้างหลวงพระอาจารย์สมศักดิ์สังวรจิตโต เจ้าวาดวัดภูม่านฟ้า หรือว่าวัดพระพุทธบาทศิลานะครับ วัดนี้สร้างมาก็น่าจะได้ หกเจ็ด ปีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ถ้าใครดูช่อง YouTube จะเห็นมียูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับนำมาลงเมื่อวันพฤหัสศุกร์ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์ก็เลยไปแวะเยี่ยมชม แต่ก่อนชมฟังยูทูบเบอร์ช่องอื่นเขาลงก็ยังมีความสงสัยว่าเอ๊ะหลวงพ่อทำไมพูดเหมือนกับย้อนอดีตพูดเป็นเรื่องเป็นราวได้อย่างน่าฟัง แล้วก็เต็มไปด้วยความสงสัยว่ามันจริงหรือเปล่าที่หลวงพ่อท่านเล่ามา ผมก็ตามดูช่อง YouTube ต่างๆเกี่ยวกับที่เอาคลิปที่หลวงพ่อท่านเล่า แต่ว่ามันก็เขาไม่ได้ อัดคลิป ที่หลวงพ่อพระ เล่ารวมทั้งหมดนะครับ เพิ่งมาไม่กี่วันสองวันนี้จะมีบางคนที่เขา น่าจะ อัดเป็นชั่วโมงอะเล่าถึงความเป็นมาของหลวงพ่อทำไมถึงต้องมาสร้างนี้แล้วก็ในอดีตชาติ ท่าน ปรารถนาอะไรถึงได้ต้องมาเป็น รับภาระในการสร้างวัดภูม่านฟ้าตรงนี้ซึ่งมันก็จะค่อยๆปฏิปต่อวันนี้ผมก็ ในฐานะที่ ไปเที่ยวมาก็อยากจะมาเล่า แล้วก็มาตั้งเป็นสมมติฐานแล้วก็มาศึกษาหาความรู้ไปด้วยกันเนาะครับ หลวงพ่อแดงขอเรียกท่านหลวงพ่อแดงแล้วกัน นะครับ ในรายละเอียด เรามีข้อมูลท่านแค่ว่าท่านเป็นลูกชาวนานะครับท่านบวชตอนอายุเท่าไหร่ล่ะก็ไม่มีผมก็ไม่มีข้อมูล นะครับมีที่มรดกเป็นที่นาพ่อแม่ให้เหลือให้ท่านไว้อยู่ประมาณไม่กี่ไร่นะครับท่านก็ได้ยกเอามาสร้าง แล้วก็มีการซื้อพื้นที่ เพื่อที่จะสร้างวัดภูม่านฟ้านี้ประมาณณปัจจุบันนี้มีประมาณสองร้อยไร่ และปฐมเหตุที่ท่านต้อง อ่าสร้าง วัดภูม่านฟ้านี่ มันก็จะย้อนกลับไป ท่าน อันนี้ไม่แน่ใจว่าท่านระลึก ชาติได้เองหรือว่า มีเทวดามาเล่า แล้วก็ มาขอให้ท่าน เป็นภาระ ในการที่จะสร้าง วัดภูม่านฟ้าให้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงระดับโลก แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นั่นก็คือย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน กว่าปี หลวงพ่อแดงเกิดในตระกูลพราหมณ์ในประเทศอินเดียนะครับแล้วก็มีพราหมณ์ พี่ชาย คนหนึ่ง ด้วย ทั้งสองคนนี้เกิดในยุคของ ย้อนไป สองพัน ปีนั้นเกิด อยู่ในยุคที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดม ของเราเนี่ยนะครับท่านยัง พระชนอยู่ ตอนนั้นเมื่อหลังจาก หลวงหลวงปู่แดงในอดีตชาติที่เป็นพราหมณ์นั้นก็ได้ไปร่วม ทำบุญไปสาธยายไปสวดมนต์ไปบำเพ็ญตบะกับพี่ชายอยู่เรื่อย นะครับ แล้วมันมีช่วงหนึ่ง ที่ พี่ชาย ท่านเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการ ทำบุญ ในวันที่มีพระภิกษุ มา มาบิณฑบาตในเมือง อันนั้นก็จำชื่อเมืองไม่ได้นะครับ ท่านก็มา เจอพระภิกษุสองรูปก็เลยสอบถามได้ความว่าพระภิกษุสองรูปเนี่ยเป็นเหมือนกับ หน่วยล่วงหน้ามาก่อนที่จะมาตรวจดูเมืองที่ พระพุทธเจ้าท่านจะเสด็จมาโปรดชาวเมือง มาโปรดชาวเมืองการท่านก็ไปเจอแล้วก็ถามพระภิกษุสองรูปก็ได้ความว่ามาดูตรวจดูเมือง นี้ ก็อีกไม่นานพระพุทธเจ้าท่านจะรับ นิมนต์เพื่อที่จะมาโปรดชาวเมือง ก็ทราบเช่นนั้น หลวงปู่แดงในชาตินั้นนะครับที่เป็นพราหมณ์ก็เลย ถวายรองเท้าให้กับ พระภิกษุเอาไปถวายพระพุทธเจ้า นะครับ แล้ว หลวงปู่แดง พราหมณ์นั้นก็ เข้าไปหางานทำจากสำนักพระราชวังจากในวังจากพระมหากษัตริย์นะครับเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วม ในการ ทำบุญ ถวายการต้อนรับพระพุทธเจ้าที่จะเสด็จมานะครับทำงานอยู่เป็นเดือน นะครับจนพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมา ทาง พราหมณ์เนี่ยก็ได้อยู่ช่วยงาน นั้นจนพระพุทธเจ้ามาครั้งนี้ มาเจ็ดวันหกวันแรกท่านก็ฉันแล้วก็ไม่พูดอะไร นะครับอันนี้ซึ่งมันตรงกับที่สมัยเราบวชเรียนเนี่ยเราได้แปลธรรมบทก็จะมีการพูดในทำนองนี้ว่า <coughs> พระพุทธเจ้าถ้าวันไหนที่ท่าน จะเสด็จไปพยากรณ์ ถึงอนาคตของบุคคลใดคนหนึ่งหรือบุคคลที่เขารับ ที่จะ มีการปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ที่เป็นประโยชน์ต่อชาวโลกพระพุทธองค์ก็จะไม่ เทศนาสั่งสอนนะครับท่านจะรอ รอ ทำนายอย่างเดียวเขาเรียกว่าพุทธพยากรณ์ มันเป็นเหมือนการรับรอง หรือถ้าใครฟัง พระสายป่าพูดนี่บอกว่าพระรูปนั้นรูปนี้ท่านปฏิบัติธรรมแล้วท่านปรารถนาที่จะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตตรงนี้มันเป็นความปรารถนาของเรา แต่จะสำเร็จหรือจะได้รับการรับรองหรือไม่เนี่ย จะต้องได้รับการพุทธทำนายจากพระพุทธเจ้า ถ้าพระเจ้าทำนายว่า ความปรารถนาของท่านนั้น จะสำเร็จนะครับ คนนั้นถึงจะ ถือว่าความปรารถนาของคนคนนั้นก็จะสำเร็จ นะครับ หลังจากวันที่เจ็ด พระพุทธเจ้าท่านกับพระพิพระอรหันต์ประมาณ บอกว่าประมาณสามร้อย ถึงห้าร้อยรูปนะครับ ฉันภัตตาหารเสร็จ ฉันเช้าเสร็จ ชาวเมืองต่างๆก็ได้ ปรารถนา ตั้งจิตอธิษฐานจากการทำบุญเจ็ดวันเนี่ย ตั้งจิตปรารถนา พระพุทธเจ้าก็ทรงพยากรณ์รับรองให้เกือบหมดรวมทั้งพี่ชายของท่าน ซึ่งเป็นพราหมณ์เช่นกันก็ได้ปรารถนาที่จะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งพี่ชายของพราหมณ์ คนนี้ ต่อมาก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่เป็นผู้สร้าง ปราสาท นครวัด ที่ นักโบราณคดี นัก โบราณ ศาสตร์ทั้งหลายนักประวัติศาสตร์ก็ชี้ว่าขอม เป็นผู้สร้าง ขอมหรือเขมรเข้าใจว่าขอมคือเขมรแต่ถ้าฟังจากคลิปหลายๆคลิปที่หลวงพ่อแดงท่านเล่าที่มีคนเอามาลงเนี่ยแต่ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด นั้นน่ะ เป็น คนเสียม เรียบก็คือคนสยาม คนเมืองพิมายนะครับหลวงพ่อท่านระบุ ไว้พูดไว้ชัดเจนเลยเดี๋ยวเราย้อนกลับไปตรงหลังจากพี่ชายของท่านซึ่งเป็นพราหมณ์ได้ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้า โคตมะของเรา ก็ได้ทำนายแล้วว่า ท่านจะได้สำเร็จเป็นพระศรีอริยเมตไตรต่อจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ ทุกคนที่ อยู่ในงานวันนั้นก็ขอ ขออธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานขอกันหมดยกเว้นของหลวงปู่แดงซึ่งเป็นพราหมณ์ผู้น้องเนี่ยแกเห็นว่า งานที่ตัวเองทำที่ สำนักพระราชวังหรือว่ากษัตริย์ให้ทำในสมัยนั้นก็คือแค่ตัด ตัดแต่งต้นไม้ให้สวยงามไม่ให้ดูรกหูรกตาตอนที่พระเจ้ากับพระ สาวกเสด็จมา ที่เมืองนะครับก็เลยไม่ได้ปรารถนาอะไร นะครับ ท้ายที่สุดแล้ว หลวง ก็มีคนคะยั้นคะยอให้ท่าน ปรารถนา เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วท่านก็เลยปรารถนา อยากจะได้มหาสมบัติ นะครับ ขอให้ ได้มหาสมบัติ นะครับ พอหลังจากอันนั้นรายละเอียดท่านไปฟังจากคลิปคลิปโน้นเลยนะครับเพราะว่าผมผมอาจจะเล่าไม่สมบูรณ์หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับที่นั้นท่านเล่า พอเดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อน นะครับ หลังจากชาตินั้นมาท่านก็ไม่รู้ว่าท่าน ไปเกิดเป็นอะไรมั่งแต่ แต่ที่จำได้ก็คือมาเกิดร่วมกับ พี่ชายอีกครั้งหนึ่งในชาติที่พี่ชายนั้นได้มาเกิดเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดส่วนท่านเป็น ทหารคู่พระทัยของ ของ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดชื่อว่านเรน นเรน นราธิปเนี่ยแหละครับ เป็นผู้ร่วมสร้างเมือง พิมาย ปราสาทหินเขาพนมรุ้งปราสาท มหาวัน ปราสาท ลพบุรี มันมีจะมีอยู่หลายเมืองนะครับ นั่นคือที่ที่ท่าน สร้างในอดีตชาติสมัยที่ อยู่กับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด จากนั้นแล้ว แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าท่านเล่าว่า พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ตระกูลชัยวรมันส่วนใหญ่เขาเป็นพราหมณ์มีชัยวรมันที่เจ็ดที่เป็นคน นับถือศาสนาพุทธ ทำไมมีคนถามท่านว่า มันมีปราสาทหลายๆที่เหมือนกับสร้างไม่เสร็จ มันเป็นเพราะอะไร นะครับท่านก็ เล่าให้ฟังว่า หลัง ตระกูลชัยวรมัน ทั้งหลายที่เป็นใหญ่เป็นกษัตริย์ใน ของโบราณเนี่ยซึ่งครอบคลุมภาคอีสานเกือบ ทั้งหมดแล้วก็ภาคกลางบางส่วนรวมทั้งกัมพูชาในบางส่วนนั่นนะครับ ส่วนใหญ่เป็นตระกูลพราหมณ์มีชัยวรมันที่เจ็ดที่เป็นพุทธ พอ มันก็มีปัญหาการแย่งแข่งแย่งราชบัลลังก์แข่งแย่ง สมบัติกันนั่นนะครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถ พอพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดท่านสวรรคต พวกพราหมณ์พวก กษัตริย์ที่มารับ ต่อตำแหน่งต่อจาก ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเขาก็ไม่ศรัทธาก็เลยไม่อยากสร้างไม่อยากให้ นะครับ ก็เลย เป็นการเมืองในในภายในราชสำนักนะครับก็งดการบำรุงการส่งงบประมาณไปให้ก่อสร้าง ปราสาทวิหารต่างๆเหล่านั้น อย่างพระธาตุภูเพก ของสกลนครเนี่ยครับอันนี้ก็สร้างไม่เสร็จ มีอะไรอีก ผมก็จำชื่อไม่ได้ นะครับ นั่นคือเป็นที่มาของว่าทำไมปราสาท ของโบราณในภาคอีสานใน บางส่วนเนี่ยสร้างไม่เสร็จก็เพราะการเมืองของ ของ ชัยวรมันตระกูลชัยวรมันในยุคนั้นนะครับ นี่คือต้นเหตุหนึ่ง ที่ทำให้หลวงพ่อแดงท่าน ได้สนิท ได้เป็นผู้ทำบุญร่วมมากับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดหลังจากนั้นท่านก็ได้คุยกับพระพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ถึงเรื่องการ ก่อสร้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะสับสนผมก็เริ่มสับสนแล้ว ตอนที่พี่ชายท่านที่เป็นพราหมณ์ย้อนกลับไปเมื่อ สองพัน ปีนะครับ ได้ปรารถนาพุทธภูมินั้น วันหนึ่งที่เดินทางไปทำบุญร่วมกันเนี่ย หลวงพ่อแดงซึ่งเป็นพราหมณ์ก็ได้ต่อต่อว่าต่อขานพระ พราหมณ์พี่ชาย ซึ่งก็คือพระชัยวรมันที่เจ็ดแล้วก็ที่จะมาเป็นพระศรีอริยเมตไตร เนี่ยนะครับว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิแล้วผมก็ทำบุญทำกุศลอะไรเหมือนกับท่านแต่ท่านได้ปรารถนาแล้วทำไมท่านไม่บอกผมบ้างไม่บอกกล่าว ก็เราพูดด้วยความน้อยใจ พี่ชายก็บอกว่าได้คิดดูแล้ว แต่ว่าการเป็นพระพุทธเจ้ามันก็อยู่ในชาติ จะมีได้แค่องค์เดียวในในพุทธ ในพุทธภูมินั้นเพราะฉะนั้น มันก็ยังมีสมบัติอันหนึ่ง เขาเรียกว่ามหาสมบัติซึ่งเป็นสมบัติ ที่ยิ่งใหญ่เป็นที่ยอมรับของมนุษย์โลกและ เทวโลก เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ทางพราหมณ์ผู้น้องหรือว่าหลวงหลวงพ่อแดงเนี่ย เป็นผู้ปรารถนาเอาสิ่งนี้ นะครับหลวงพ่อแดงท่านได้ฟังพี่ชายพูดแล้วท่านก็ ไม่รู้จะทำไงก็เลยปรารถนา ขอให้ได้เกิดทุกภพทุกชาติขอให้ได้ แผ่นดินที่เกิดนั้น ได้ มีมหาสมบัติรองรับเป็นที่กล่าวขานเป็นที่โจทย์ขานนี่ครับคือจุด จุดที่ผมอยากจะชี้ว่า ด้วยบารมีตรงนี้แล้วก็พระพุทธเจ้าทรงพุทธพยากรณ์แล้วถึงเรื่องความปรารถนาของท่านตรงนั้น ท่านถึงต้องได้มา เมื่อท่านมาเกิดเป็นหลวงปู่แดงเป็นลูกชาวนาแต่ว่า เมื่อท่านบวชเข้ามาในวัด พระพุทธศาสนาเนี่ย เห็นท่านเล่าว่ามีช่วงหนึ่งคือท่าน ด้วยที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ปรารถนาที่จะบรรลุธรรมในในศาสนาของพุทธโคดมสมัยนี้ ท่านก็เลยไม่มี จิตใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิภาวนาเท่าไหร่แต่ท่านจะชอบเล่า ประวัติ เป็นเหมือนชาดกเป็นเหมือนเรื่องเล่าในอดีตอย่างเงี้ยให้คนทั้งหลายฟัง พระสงฆ์บางส่วนก็ดูหมิ่นท่านชาวบ้านญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมก็ดูหมิ่นท่านว่าท่านไม่น่าจะเป็นพระผู้นำพระผู้นี้ได้ แต่ อย่างที่ว่านะครับซึ่งอันนี้ผมก็เคยแปลในธรรมบทเออมันก็ตรงกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านก็เป็นเหมือนกับจะกลายเป็นตัวตลกเป็นที่หัวเราะเยาะของ พระภิกษุสามเณรผู้เคร่งครัดในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ญาติโยม แต่ว่า เหล่าเทวดา ที่เป็นผู้ อารักษ์นะครับ ก็เดือดร้อนนะครับเพราะกลายจะกลายเป็นว่าบุคคลที่ได้รับพุทธธรรมนายให้เป็นผู้ได้ มหาสมบัติ ที่ยิ่งใหญ่ทั้งมนุษย์โลกและเทวโลกเนี่ยจะกลายเป็นคนตลกไม่เป็นน่าเชื่อถือของ พระสงฆ์ของชาวบ้าน ก็เลยไป ปรึกษาหารือกับเหล่าฤาษีเทวดา ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น เรา มาให้ ท่าน สร้าง วัด ที่ยิ่งใหญ่ และในอดีตเคยสร้างมาแล้วแต่การสร้างปราสาทนครวัดนครธมมันอยู่ที่ ตอนนี้มันขึ้นของประเทศกัมพูชาเขมรไม่โดยสิทธิของประเทศมันไม่สามารถที่จะไปอ้างสิทธิ์ตรงนั้นได้ ก็เลย มาบอกให้ท่าน เป็นผู้สร้าง วัดภูม่านฟ้านี่ขึ้นมาเนี่ยครับคือจุดจุดที่อยากจะบอกว่าแล้วทำไมลูกชาวนาคนหนึ่งยากจนไม่มีไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายมีแต่ที่ไร่ที่นาถึงคิดจะสร้างวัดตรงนี้แล้วจะสร้างได้ยังไง นะครับ ก็ เหล่าเทวดาก็มา บอกกล่าวให้ท่านสร้าง ท่านก็รับที่จะสร้าง แต่ว่าเหล่าเทวดาทั้งหลายก็จะมาช่วยนะครับ ซึ่งเป็นที่มาถ้าถ้าท่านดูในคลิปต่างๆ ท่านก็จะเห็นว่าท่านพูดถึง เรื่องในอดีต อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เรื่องราวของ มีเหตุการณ์แปลกๆ การคนก็จะถามว่าแล้วเทวดาเขามาช่วยสร้างยังไง เขาเอาเงินมาช่วยยังไงนะครับ มันก็จะมาในรูปแปลกๆที่ท่าน ตั้งเป็นข้อสังเกตเช่น ตอนที่ท่านสร้างพอมีปัญหาพอครบวันที่จะครบ จ่ายเงินให้กับ ค่า วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคนที่เขา มีเงินนะครับ เหมือนกับเขาเขาไปอธิษฐานจิตขอต่อหลวงพ่อขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้เขาก็ได้เงินมาเขาก็เอามาร่วมทำบุญช่วยแกในรูปแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งวัดภูม่านฟ้าแต่เริ่มแรกเนี่ย ไม่มีการตั้งตู้รับบริจาคไม่มีการ เชิญชวนให้รับบริจาคนะครับซึ่งท่านก็ให้เหตุผลว่า เทวดา เหล่าเทวดาเขายังไม่อนุญาต นะครับซึ่งไปล่าสุดแล้วก็ฟังจาก ที่หลวงพ่อท่านพูดล่าสุดนี้น่าจะเป็นตอนนี้เขาอนุญาตแล้วให้ท่าน รับบริจาคได้ซึ่งจะมีการแจ้งบัญชีในวันที่สิบสองหรือเปล่าสิบสองธันวาคมนี้นะครับ ที่ผ่านมานี่ก็ทุกคนก็ยังงงว่าท่านไปเอา เงินที่ไหนมาสร้าง นะครับ วัดภูม่านฟ้านี่จะถูกก่อสร้างในสามยุคนะครับยุคแรกยุคบุกเบิกนี่จะเป็นหลวงพ่อแดง เป็นผู้รับผิดชอบ ในการก่อสร้าง พอท่านเสียชีวิตซึ่งท่านได้รับมอบหมายให้ก่อสร้างเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นท่านพูดว่าประมาณงบประมาณ สามพัน ล้าน นะครับ สามพัน ล้าน เอ่อ พอท่านมรณภาพไปแล้วก็จะมี พระเจ้าชัยวรมันที่ห้า ซึ่งจะเป็นพ่อของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยจะ มาเกิดแล้วก็มาทำต่อจากของ หลวงพ่อแดงนี่อีกอันนั้นก็จะใช้งบ มากผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับแต่ว่าท่านจะมาเกิดในช่วงไหนเพื่อสานต่อให้วัดภูม่านฟ้านี่ สำเร็จไปอีกประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดรุ่นที่สามก็จะเป็นพระเจ้าชัยวันที่เจ็ดเองครับที่กลับมาเกิด แล้วก็จะมาสร้างให้ยิ่งใหญ่ เป็นที่โกดโจทย์ขานไปทั่วโลกนะครับ ว่ามันสร้างได้ยังไง เป็นสิ่งมหัศจรรย์ยังไงนะครับ ปราสาทนครวัดนครธมนี่สร้างในยุคยุคเดียวมันสร้างเสร็จ แต่นี่ต้องใช้การก่อสร้างประมาณสามยุคสามสมัยถึงจะแล้วเสร็จ นั่นคือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ท่านได้กล่าวไว้ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นแรงอธิษฐานเป็นแรงจากที่ท่านได้อธิษฐานปรารถนาต่อหน้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโคดมนะครับ แล้วก็ได้รับการพุทธพยากรณ์แล้ว ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลที่ท่านต้องมารับภาระสร้างวัดภูม่านฟ้าและทำไมต้องสร้างยิ่งใหญ่เบ้ออลังการเป็นงานระดับโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ระดับชาติ ถ้าหากว่าสำเร็จเสร็จนี่จะสวยงามขนาดไหน ท่านไปดูหินที่สร้างนะครับ หินเสาต้นหนึ่งหนักเป็นสิบตันเนี่ย ท่านเอามาสิบ สิบห้าถึงสิบแปดตันนี่เขาเขามาตัดใช้เครื่องตัดเขาตัดยังไง ก็บางอันนี้เขาบอกว่านี่เป็นไอเดียหรือเป็นแนวคิดของพวกเทวดานะครับ ที่ลงมาช่วยงาน ในหลายๆเรื่องที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะทำได้คิดได้เนี่ยของการก่อสร้างที่วัดภูม่านฟ้านี้ท่านบอกว่าเป็นความคิดของเหล่าเทวดาที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งแม้แต่ท้าวสักกะเทวดาซึ่งเป็นเทวดาผู้มี <coughs> ศักดิ์ใหญ่ที่สุดของชั้นดุสิตหรือเปล่า ผมก็จำอันนี้ไม่ได้นะครับ จะเป็นผู้ลงมาควบคุมดูแลการก่อสร้างเองทั้งหมดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้วัดภูม่านฟ้ายังสร้างอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลวงพ่อแดงนี่จะต้องรับภาระในการสร้างวัดตรงนี้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังเรื่องนี้แล้วสนใจอยากไปดูไปเห็นก็สามารถไปได้นะครับที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ วิ่งตรงไปตามถนนหมายถึงหมายเลขยี่สิบสี่ไปถึงบุรีรัมย์ไปถึงอำเภอนางรองแล้วก็แยกไปอำเภอชำนิออกไปประมาณสิบกว่ากิโลก็จะถึงนะครับ วัดภูม่านฟ้า วัดปราสาทขอมที่หลวงพ่อแดงจะสร้างให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นใหม่ของประเทศไทย จะบอกว่าเป็น ศิลปะขอม ศิลปะเขมร กระทรวงวัฒนธรรมของเขมรยังต้องมาขอเยี่ยมชมดูตรวจสอบว่า ไปลอกเลียนแบบเขาหรือเปล่านั่นนะครับคือจุดหนึ่งที่ อยากจะนำมาเล่าแล้วก็ มาเล่าให้ท่านฟังเผื่อท่านไหนสนใจอยากศึกษาอยากเรียนรู้วิธีการก่อสร้างปราสาทหิน อย่างนครวัดนครธมเขาทำยังไงก็สามารถไปดูได้และจะได้เห็นประจักษ์ด้วยสายตาตนเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับไม่ได้ทักทายใครเลย มีใครเข้ารับชมบ้าง นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมติดตามช่องภีมสวนบักกุลา พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ